วิธีการหา fairy jar แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย อย่าลืมแท็กหรือว่าแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆชาวสวนของน้องๆมาทำ quest ด้วยกันนะคะ เราจะต้องจับ fairy ค่ะทุกคน วิธีการจับ fairy เราต้องมีสิ่งนี้ fairy net นะคะ ซึ่งสามารถมาทำได้ที่ตรงกลาง map จุดทำอีเวนต์เลยค่ะทุกคนโต๊ะ craft สีฟ้าอันนี้นะคะ ให้เรากดและเลือกอันแรกได้เลย ของ craft นะคะ จะมีต้น sunbulb เมล็ดสตรอเบอรี่นะคะ มีฮาวิทูแล้วก็ใช้แต้ม fairy point 100 แต้มค่ะ นี่เราจะใช้เวลาในการ craft แค่ 30 วิเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ fairy net มา 20 อัน โดย fairy นะคะ เราสามารถจับได้ทั้งบริเวณรอบๆสวนนะคะ ใน map ของเกมเลย หรือว่าจะลงไปจับในเมือง fairy ก็ได้ ตัวแบบนี้เลย พอเราเจอปั๊บให้เราถือ fairy net ขึ้นมา แล้วก็จิ้มไปที่ตัว fairy เลย เท่านี้เอง เห็นป่ะ มันจะขึ้นแล้วว่า collect fairy jar มาแล้ว โดยเมือง fairy เนี่ยจะมีจุดทางเข้าที่เมือง fairy จะเกิดทุกครึ่งชั่วโมงให้เราสามารถลงไปได้นะคะ มาแล้วค่ะ ประตูเมือง fairy นะคะ จะอยู่ 10 นาทีเท่านั้นนะทุกคน ให้เราลงเข้าไปได้เลย นี่มายืนตรงกลางบ่อนะคะ แล้วกดเข้าไปได้เลย ที่นี่คือเมือง fairy ค่ะทุกคน พอเราลงมาแล้วนะคะ เราจะเจอกับ fairy ชื่อลูมิน่าค่ะ ให้เราเข้ามาทักคุยกับเขาได้เลย กระป๋อง fairy มาด้วย นี่ fairy jar มาด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปให้เขาเลย submit all fairy jar นะ คือเขาก็จะเอากระป๋อง fairy ของเราทั้งหมดไปนั่นเอง นี่ก็ขึ้นมาแล้วเป็น 15 นี่อันนี้คือร้านค้าของเขานะคะ บอกเลยว่าของเด็ดอยู่ล่างสุดนะคะ Luminous Spirit มีความสามารถที่จะทำให้พืชผลของเราเนี่ยติดสถานะ Luminous ค่ะ ด้านล่างนี้ก็จะมีร้านเมล็ด fairy ด้วยนะคะ อยู่ด้านล่างเลย ก็มาคุยกับเขาแล้วก็เลือกหัวข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าจับ fairy ถึง 500 fairy เนี่ยก็จะปลดล็อกเป็นต้น pixie fern กับอันโทเบลนะคะสองต้นนี้นะคะ ดูสวยอยู่นะคะทุกคนมาเก็บกันได้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะที่เมือง fairy จะเป็นจุดร้านเพชรนั่นเอง เข้าไปคุยกับเขาแล้วเลือกหัวข้อที่ 2 เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงชื่อวิปด้วยทุกคนเดรกแล้วก็เพชรชาดกิมเมอร์ลิงนะคะนี่ปลดที่ 3,000 fairy แล้วก็ด้านในสุดก็มีอีกร้านค้าหนึ่งนะคะ เป็นร้านค้า cosmetic ค่ะทุกคน คุยกับเขาได้เลยค่ะ เราเลือกหัวข้อที่ 2 เหมือนกัน เป็นของแต่งสวนทั้งหมดเลยนั่นเอง ส่วนใครที่กำลังมองหาเงิน Q เงิน SX หรือว่าสัตว์เลี้ยงหายากมาตามที่ Boypastel Store ได้เลย ของแท้ไม่มีบิดโดนใจชาวสวนแน่นอน อย่าลืมกดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเลย ฝากเคาะจอ2ทีกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย